สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องลูกจันจะมา present ได้กับน้องบอง เจอ present เล่มนี้ค่ะของหนู
โครงงานของหนูใช่ไหมคะ หนูเรียนเรื่องอะไรคะโครงงานของหนู
ผีเสื้อ ผีเสื้อตัวนี้มันมีหลายปีกเพราะว่ามันเป็นผีเสื้อที่มีพิษหนูไปศึกษาหนอนข้างนอกบ้านของทวดมา
อ๋อ ไปดูหนอนบ้านทวดด้วยเหรอ แล้วก็ฟังเพลงจาก YouTube ด้วยใช่ไหมคะ อันนี้คืออะไร เอาวงจรชีวิตใช่ไหมคะ
ผีเสื้อมันบินมาวางไข่ตรงใบไม้แล้วมันก็ไปหาอาหาร
อ่า
แล้วมัน
แล้วไข่เป็นไง ไข่มันกลายเป็นอะไร
แตก แตก
ไข่เป็นตัวอะไร
ตอนมันแตกเยอะๆหนอนก็จะออกมา
อ่าไข่ก็กลายเป็นหนอน แล้วหนอนยังไงต่อ
กินอิ่มแล้วก็ไป ไปเข้าดักแด้
ไปเป็นดักแด้เลยใช่ไหม ไปนอนนิ่งๆนานๆเลย แขวนตัวไว้กับกิ่งใช่ป่ะคะ
หลายวัน
หลายวันเลย แล้วยังไงต่อ
แล้วตอนหลายวันผ่านมา มันก็กลายเป็นผีเสื้อ
แบบที่ลูกจันทำวงจรชีวิตของผีเสื้อไหนขอดูหน่อยได้ไหมคะ
วงจรชีวิตเหรอ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
นี่ไง แท้แด วงจรชีวิตของผีเสื้อลูกจันทร์เอามาวางไข่ใช่ไหม แล้วไงต่อนะ เมื่อกี้นี้พอวางไข่แล้วมันฟักเป็น
ผีเสื้อตัวนี้มันวางไข่
อ่า
ฟองนี้ฟองเดียวเลยนะ
อ่า
แล้วตอน
ฟองเดียวเหรอ ต้องหลายฟองไหนดูสิ กี่ฟองลูก
ฟองอื่นๆมันเป็นผีเสื้ออื่นๆฟัก
โอเคโอเค
แต่เราไม่รู้ว่า
โอเค
ว่าตัวไหนเป็นตัวไหน
อ่า แล้วไงต่อ แล้วมาฝั่งนี้คือ
แล้วฟองนี้ก็แตกออกมาเป็นตัวนี้
อ่า
แล้วฟองนี้ก็แตกออกมาเป็นตัวนี้
อืม
เป็นพี่น้องกัน
แล้วเป็นไงต่อ มันก็กระดึบกระดึบไปไหน
กินกินกิน
เว้ยเว้ยเว้ยมันกินไข่เหรอ
ไม่ใช่กินใบไม้
อ๋อ ขอโทษ มันกินใบไม้ แล้วไงต่อไหนขอดูข้างหลังหน่อยค่ะ มันเป็นอะไรต่อไปนะ
ดักกระแด้
เฮ้ย ดักกระแด้มีเหรอ ไหนเป็นดักแด้ใช่ไหม มัน
อยู่ดักแด้เดียวกันนะดักแด้อันเดียวกันเพราะว่า ตัวน้องอ่ะสร้างดักแด้แล้ว มันหล่นพี่ชายก็เลยรับ
โอเค
แล้วก็ ตัวเล็กอะมันสร้างได้ นิดเดียวเอง
โอเค
ตัวใหญ่มันสร้างได้แบบนี้
แล้วก็หลายวันผ่านไปมันก็เลยกลายเป็น กลับมาเป็นผีเสื้อ
ตัวน้องยังไม่ได้ติด
อ่ะไปดูโครงงานต่อค่ะ หนูศึกษาเรื่องอะไรต่อ
ผีเสื้อ
ผีเสื้อมันเป็นยังไง มันมีผีเสื้อกลางวันแล้วก็
กลางคืน
อ่า ผีเสื้อกลางวันตัวมันเป็นยังไงลูก
ผอมผอม
ผอมๆหรอเนี่ยใช่ไหม สีสีใช่ไหม
นี่
โอเค แล้ว ผีเสื้อกลางคืนเป็นไงคะ
ตัวนี้เป็นลูกของตัวนี้
โอเค อ่ะ ผีเสื้อกลางคืนเป็นไงลูก ตัวเป็นไง ผีเสื้อกลางคืน
อ้วน
<laughs> หน้าสุดท้าย
เอา
เอา
เดี๋ยว
เอา หน้าสุดท้ายเป็น
ผีเสื้อตัวใหญ่
อ๋อ อันนี้คือสิ่งที่ลูกจันสนใจเป็นพิเศษเลยใช่ไหมคะ ผีเสื้อตัวใหญ่ยักษ์เลยใช่ไหม
ผีเสื้อตัวนี้มันกำลังดูดแต่มันดูดไม่ถึง แล้วคลิปนี้ก็จบแล้วนะคะ
โอเค สวัสดีค่ะ